ละครชีวิตรัก เมียหลวงตอนที่3ฉันเจ็บใจนัก ไอ้ผู้ชายเฮงซวย มันน่ะมีผู้หญิงคนอื่น เจ้าชู้ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง เงินทองก็ไม่เคยให้ฉันใช้ แล้วมันยังมีหน้ามาว่าฉันอีก ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเธอกับเขาก็จะเลิกกันอยู่แล้ว อโหสิกรรมให้กันไปเถอะ ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเกิดมาเจอกันอีกไง ขอบใจนะ ขอบใจมากเลยอ่ะกุล มีเธอคนเดียวที่คอยอยู่ข้างฉันตลอดมา ก็ฉันเป็นเพื่อนเธอนี่ แถมยังเป็นเพื่อนรักกันด้วยนะ ฉันจะทิ้งเธอได้ยังไง ไม่มีใครดีกับฉันเท่าเธออีกแล้ว ขอบใจนะกุล ขอบใจ ขอบใจ หลังจากกินข้าวและเที่ยวกันจนเหนื่อยแล้ว กุณนารีก็หลับสนิท แต่จินนี่ยังออกมาเล่นกองทรายคนเดียว มาก่อกองทรายอะไรตอนนี้ล่ะ คนเขาหลับกันหมดแล้วนะ นอนไม่หลับนะคะ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมานั่งก่อทรายเงียบๆ เผื่อว่าจะง่วงบ้าง ถ้างั้นผมก่อเป็นเพื่อนเอาไหม แล้วกุลล่ะคะ ไม่กลัวกุลรอแย่แล้วหรอ กุลเขาหลับไปแล้วล่ะ รายนี้เดินเยอะไม่ค่อยได้ ถ้าเดินเยอะเมื่อไหร่เป็นต้องเพลียหลับเป็นตายทุกทีเลย หลับง่ายดีจังเลยนะคะ แถมยังหลับสนิท ขนาดสามีลุกออกมาจากเตียงนอนยังไม่ตื่นอีก แบบเนี้ย ถ้าสามีหนีเที่ยว จะทำยังไงกันล่ะเนี่ย ผมไม่หนีไปไหนหรอก กุลเขารู้ดีว่าผมรักกุลมาก ผมไม่มีทางนอกใจเขา ไม่มีทางหนีเที่ยว เขาก็เลยไม่ระแวง แหม น่าอิจฉาจังเลยนะคะ ผู้ชายอย่างคุณไม่ควรมีคนเดียวในโลกเลย สักวันคุณจะต้องเจอผู้ชายที่ดีๆ เชื่อผม ฉันเจอแล้วล่ะค่ะ แต่เขาไม่รักฉัน เอานะ เดี๋ยวก็เจอ มา ผมก่อกองทรายช่วยคุณดีกว่า กุณนารีตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพื่อที่จะลุกเข้าห้องน้ำ แปลกใจเมื่อไม่เห็นสามีนอนอยู่ เธอลุกออกตามหาจึงเห็นสามีกับเพื่อนนั่งเล่นหมากรุกด้วยกัน เธอรู้สึกแปลกๆที่เห็นพวกเขาสนิทสนมกันมาก รู้ไหมว่าผู้ชายที่ฉันรัก เขาแต่งงานละ ฉันน่ะอกหักดังเปาะเลย คุณน่ะแต่งงานแล้วนะยังมีสิทธิ์ไปอกหักได้ยังไง มีสิ เพราะฉันไม่เคยรักอำนาจ ที่แต่งก็เพราะประชดผู้ชายคนนั้นที่ทำยังไงเขาก็ไม่รักฉัน ผู้ชายคนนั้นน่ะโง่มากเลยนะที่ไม่เลือกคุณน่ะจินนี่คุณทั้งสวยทั้งน่ารักคุยเก่งด้วย ไม่หรอก เขาฉลาดมากต่างหากเพราะฉันไม่มีอะไรสู้แฟนเขาได้เลยแฟนเขาทั้งสวยนิสัยดี อย่าดูถูกตัวเองแบบนั้นสิ ขอบคุณนะคะวิวัฒน์ที่ให้กำลังใจในตัวฉันน่ะ ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นา ทำไมดูสนิทกันจังเลยนะ ไงล่ะคุณ ผมบอกแล้วไม่เชื่อว่านางจินนี่มันจ้องจะงาบสามีคุณ คุณ มาได้ยังไงเนี่ยไม่หลับไม่นอนหรือไง ผมก็มาตามดูนางจินนี่เนี่ยสิว่ามันทำอะไรบ้างผมจะได้เอาข้อมูลไปฟ้องหย่ามันเกิดมันเรียกค่าสินสมรสคนละครึ่งผมก็ซวยสิ เพื่อนฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันว่าอย่าให้ถึงขั้นฟ้องหย่าเลยนะคะจบกันดีๆดีกว่า ผมจบกับนางจินนี่เมื่อไหร่คุณก็เตรียมดูนางจินนี่มันกลายเป็นเมียน้อยสามีคุณได้เลย กุณนารีอดหวั่นไหวไม่ได้มองไปทางสามีก็เห็นทั้งคู่คุยกันอย่างสนิทสนม เมื่อกลับจากฮันนีมูนจินนี่ยังคงแวะเวียนมาหาครอบครัวของกุณนาลีและบอกว่าเธออยากทำงาน จินนี่หย่ากับอำนาจแล้วก็ต้องหางานทำ ยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่าจะไปสมัครงานที่ไหน จริงด้วยสิ เลขาผมเพิ่งลาออกได้2 วัน นี่ก็กำลังจะประกาศหาคนใหม่อยู่พอดีเลย จริงเลยคะ ให้จินนี่ลองสมัครดูได้หรือเปล่าคะจินนี่ทำงานเลขาได้นะ ได้สิจินนี่ภาษาคุณดีมากไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว รับรองเลย ว่าจินนี่จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง กุณนาลีคิดหนักสามีกับเพื่อนรักต้องไปทำงานด้วยกันทุกวันแบบนี้ถ้าเกิดเขาหวั่นไหวขึ้นมาจะทำยังไง ทำไมเงียบไปล่ะจ๊ะกุลอาหารที่ฉันซื้อมาฝากไม่อร่อยเหรอ อร่อยจ้ะแต่ฉันยังคิดไม่ออกเลยว่าจะคุยเรื่องอะไรก็เห็นพวกเธอสองคนคุยกันแต่เรื่องงาน แหมก็คุยเรื่องอะไรก็ได้ฉันคุยได้หมดทุกเรื่องแหละกุล อุ๊ยโทรศัพท์มาเดี๋ยวกุลขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ แม่ตกบันไดเหรอคะค่ะกุลจะรีบไปเดี๋ยวนี้ แย่แล้ว แม่อายุมากแล้วด้วย จะเป็นอะไรมากหรือเปล่านะ เกิดอะไรขึ้นอะคุณ ทำไมคุณหน้าซีดขนาดนั้นน่ะ แม่ค่ะ แม่ของคุณตกบันได คุณคงต้องบินขึ้นเหนือเลยอะ ไม่ไหวแล้ว คุณทนอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะ ตายจริง พรุ่งนี้ผมมีประชุมสำคัญด้วยสิ ยังตามไปด้วยตอนนี้ไม่ได้นะคุณ ไม่เป็นไรค่ะ คุณทำงานของคุณไปเถอะ เดี๋ยวคุณไปเองค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหมอะคุณ ไม่ต้องหรอก เธอจะไปสมัครงานไม่ใช่หรอ โอกาสทำงานไม่ได้มีกันบ่อยๆนะ ถ้าเกิดมีคู่แข่งขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเลย จริงด้วย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลสามีเธอแทนเธอเป็นอย่างดีเลย แล้วกุณนารีก็รีบร้อนมาที่สนามบิน เธอยังคงเจอกับอำนาจที่นี่เหมือนเดิม ราวกับว่าเขาตามติดชีวิตเธอตลอดเวลา ไปไหนอะคุณ โลกกลมจริงๆเลย ให้ตายเถอะ ทำไมจะต้องมาเจอกันตลอดเวลาเลยอะ เราอาจจะเป็นเนื้อคู่กันแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะ ไม่ว่าไปที่ไหน พระเจ้าก็ดลใจให้เรามาเจอกัน บ้า พูดอะไรบ้าๆพูดอะไรของคุณก็ไม่รู้ <laughs> ผมจะกลับบ้าน บ้านผมอยู่เชียงใหม่ก็เลยต้องขึ้นเหนือ แม่ผมเป็นไข้อ่ะ ผมก็เลยต้องไปดูแล ใครถาม ไม่มีใครถามหรอก แต่คุณไปแบบนี้ไม่ห่วงสามีเหรอ แม่ฉันไม่สบาย ตกบันได ฉันต้องไปดูแล โอ้โห ขนาดแม่เรายังป่วยพร้อมกัน เหมือนนัดกันไว้เลยอะ ฉันไม่คุยกับคุณแล้วคุณอำนาจ อำนาจหัวเราะขึ้น สนุกที่ได้ยั่วโมโหกุณนารี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องเมียหลวงตอนที่3ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยว่าระหว่างเรื่องเมียหลวงกับเมียน้อย ชอบเรื่องไหนมากกว่ากัน เซตนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับเรื่องเมียหลวงเมียน้อยนะคะ เดี๋ยวเซตหน้า ใครอยากดูเรื่องอะไรก็คอมเมนต์นะคะ